บทที่แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง อิวิหรติ อิติสัปปเน มิคทาเย ตัตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะวิเสวิตัพพา โยจายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโม โปถุชชนิโก อนะริโย อนัตถสันหิโต โยจายัง อัตตกิลมถานุโยโค ทุกโข อนะริโย อนัตถสันหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปุพคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะ สา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายเมวะ อริโย อัฏฐังคิโกมัคโค เสยยถิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสาปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะ ละภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคะ สหคตา ตัตระตัตราภินันทินี เสยยถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธ ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสวิราคานิโรโธ จาโค ปฏินิสสัคโคมุตติอนาลโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยถีทัง สัมมาสติ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังโข อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเญยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญายันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ปหาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ปหินันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวัจเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะวิสุท นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวตาวาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเก สพรหมเก สสมณพรหมนิยา ปัจฉายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยโตจักโข เม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเก สัพพมเก สสมณพราหมณิยา ปัจฉายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนัง อุทปาทิ อกุปปาเมวิมุตติ อยมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนัพพโวติ อิทัมโวจะภควา อัตตมนา ปัญจวัคคียา ภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุง อมัสมิงจะปนะ เวยากรณสมิง พัญญมาเน อายสมโตโกณฑัญญัสสะ วิรชัง วีตมะลัง ธัมมจักขุงอุทปาทิ ยังกิญจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตังภควตาพาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปวัตติยังสมเนนวา พรามเนนวา เทเวนวา มาเรนวา พมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง จาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ดุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตังภควตาพาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปวัตติยังสมเนนวา พราม พรามเนนวา เทเวนวา มาเรนวา พรหมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะ คะเนนะ ตนะมุหุเตนะ ยาวะพรหมโลกาสัทโธ อภุคคัจฉิ อยัญจะ ทัสหัสสะ ทัสหัสสี โลกธาตุ สังกัมปิ สัมปกัมปิ สัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโล โอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมมะ อติกัมเมวะเทวานัง เทวานุภาวัง อัฏฐโกภควา อุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญติ อิติหิหัง อายสมโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญเตวะนามังอโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาวิชชา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลิกระนิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปัสเมตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหุปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปัสเมตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปัสเมตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุงนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิหิตามยหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิหิโตมยหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิหิโตมยหังอุเรสัพพคุณากโร หทัยเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเน โกณฑัญโญปฏิทิภาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนมยหังอาสุงอนันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโนอุปาสุงวามะโสตะเก เกสโต ปฏิทิภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสี จิตตวัฑฒโก โสมยหัง วัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตานาราเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชรันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกัง ทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสังคิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัชชตุปัชชวา อาเสสาวินิยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัจฉัมหิวิหารันตังมหีตะเล สทาปะเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุรโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมัพพินิมมิตสาวุธันตัง คลีเมขลังอุทิตโพรัสเสนมารัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเรกมภิยุชฌิตสัพพรติง โหรัมปนาลวกมัคขมทัตถยขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกมัสสนีวสุธารุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตภัคมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตถมุทารังอิวคัพพินิยา จินจายาทุทวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมาติสัจจกาวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิปุทังมหิทธิง อุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัตถหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทิตกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินาทิเนสารเตมะตันที หิวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเลสัพยานังนันวิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุมุทิตัง สุขโนสมุหุตโตจะสุยิถังพรหมจาริสุปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตนหวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปสกา คามาจะเทสา มิคามาจะอิสรา สัปปันนภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยัง หาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราสปุคลา สัมโพโหนตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขันตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเยยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต สปันนาโหนตุสเพปิปานิโน พุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ พุทธิภาวายะ สัตตานัง สมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตรชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. บทที่ สิบเจ็ด สุมังคลคาถา Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยาย บทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งผลถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยค่ะ สาธุ